พลพรรคนักปรุง พลัส
Affogato นะครับเป็นของหวานกึ่งเครื่องดื่มสไตล์อิตาเลียนนะครับหลักๆแล้วเนี่ยเขาก็จะประกอบไปด้วยไอศครีมวานิลาที่เสิร์ฟมาพร้อมกับเอสเปรสโซ่ช็อตหรือว่ากาแฟเข้มข้นนั่นเองนะครับคำว่า Affogato เนี่ยเขามีความหมายว่าถูกทำให้จม ซึ่งสื่อถึงเจ้าตัวไอศครีมที่จมอยู่ในตัวกาแฟนั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับ Affogato ของเราจะผสมผสานรสชาติของช็อกโกแลตเข้าไปด้วยครับและในการทำช็อกโกแลตนะครับวันนี้พลจะใช้ผงโกโก้ทิวลิปโกลซึ่งเป็นเครื่องดื่มโกโก้ชนิดไขมันโกโก้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับเรียกว่าเป็นผงโกโก้ระดับพรีเมียมนั่นเองครับผงโกโก้ตัวนี้นะครับเมล็ดโกโก้ทั้งหมดเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากแอฟริกาซึ่งขบวนการผลิตและก็นำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสครับผงโกโก้ทิวลิปโกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ โกโก้เข้มข้นของเรา ใช้น้ำร้อนเพียงหนึ่งช้อนโต๊ะครับปรุงรสด้วยน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชาข้อดีของผงโกโก้ตัวนี้นะครับ ละลายง่ายเหลือเกินครับ เพื่อความสวยงามปาดโกโก้เข้มข้นลงบนขอบแก้วนะครับใส่โกโก้เข้มข้นที่เหลือลงในแก้วครับตามด้วยส่วนประกอบของวานิลาไอศครีม ก่อนรับประทานนะครับเราก็แค่เทเอสเปรสโซ่ร้อนๆลงไปรับประทานร้อนๆเย็นๆนี่แหละครับอร่อยที่สุดแล้วครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ